ครับลองเสียง Yamaha นะครับตัวนี้ LL-16 A.R.E นะครับปี 2020 นะครับตัวนี้เป็น All Solid นะครับไม้หน้าเป็น Solid Engelmann Spruce นะครับส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Rosewood นะครับ Bridge กับ Fingerboard เป็น Ebony นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ มีขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีรอยอะไรเด่นชัดนะครับ ครับ ก็จัดว่าสภาพสวยเลยนะครับลองส่องดู